กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกัน อี พี ที่ สามสิบสาม แล้วนะคะ วันนี้น้องมีมาให้เลือกชมทั้งหมด เก้า องค์แล้วก็ เก้า รูปนะคะพี่ วันนี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งกดติดตามกันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะพี่ หนูจะอัดคลิปทุกๆวันลงไม่เกิน แปดโมงครึ่งของทุกๆวันนะคะ พี่จะลงคลิปก่อนไปทำงานนะ พอดีน้องทำงานประจำนะคะสำหรับใครที่ทักมาขอรูปต้องบางวันแบบสายโดแล้วก็อาจจะถ่ายรูปไม่ทันนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่สำหรับเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ใครที่เป็นลูกค้าประจำกันอยู่ที่รับประจำกันตลอดคือหนูเปิดเครดิตให้นะ แต่สำหรับใครที่เป็นลูกค้าใหม่ ที่แล้วก็คนที่เคยยกเลิกแล้วครั้งต่อไปถ้าจะ ซี เอฟ น้องกับน้องนะรบกวนโอนนะพี่นะก็คือไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองแต่อยากให้รับผิดชอบทุกการสั่งของตัวเองนะคะพี่มีค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะเก็บเงินปลายทางเราคุยกันเฉพาะคนที่ลูกค้าประจำกันจริงๆเนาะวันนี้น้องมีมาให้เลือกทั้งหมดเก้าองค์ค่ะพี่สำหรับใครนะคะที่สนใจองค์ไหนสามารถทักมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง โทรโทรเบอร์นี้ได้เลยนะพี่แอดไลน์ด้วยเบอร์นี้ได้เลยนะคะไปกันที่องค์แรกค่ะพี่นี่ซูมให้ดูใกล้ๆเลยเป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นพระสมเด็จด้านล่างเหมือนเป็นรูปคนพายเรือค่ะลักษณะแบบนี้นะคะเป็นเหรียญแบบนี้เลยด้านข้างค่ะน้องซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะพี่นะด้านหลังค่ะพี่เป็นพญาครุฑค่ะไม่ใช่พญาครุฑเอ๊ะพญาครุฑสิเนาะใช่ใช่ใช่พญาครุฑสวยแบบสวยมันดูขลังดีมันดูขลังมากเปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้นะคะบ้านค่าส่งบ้านละห้าสิบค่ะเปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะบ้านละห้าสิบบาทนะคะค่าส่งเก่าๆเดิมๆเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ซูมให้ดูใกล้ๆข้างล่างเป็นรูปเหมือนคนพายเรือนะคะตรงนี้ช่วงนี้แบบคนเงียบมากเลยถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหนสามารถย้อนดูคลิปได้เลยนะพี่นะยังไม่ได้ปิดหมดทุกองค์นะไปกันต่อองค์ที่สองค่ะเปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยเช่นกันค่ะพี่เป็นนางเป็นนางพญานะคะรูปร่างลักษณะแบบนี้เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ให้ดูด้านข้างด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง ด้านหลังค่ะ น้องซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะพี่นะ ราคาไปต่อได้ราคา ราคาแบ่งปันเลยนะคะพี่อันนี้ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้า ฐาน เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้ เป็นทางของใครถูกใจสามารถทักมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะคะ องค์ที่สามค่ะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ เป็นเหรียญสาม เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันค่ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ อี พี นี้ อี พี ที่สามสิบสาม ค่ะ องค์ที่สามค่ะ อี พี ที่สามสิบสาม องค์ที่สามนะพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเฉพาะ เดี๋ยวน้องจะแจ้งอีกทีนะคะ คือไม่ได้ลังเลแต่ว่าลูกค้าบางคนเขาโทรมาเขาก็บอกว่า คือบางทีพี่ไม่ได้สะดวกอย่างอย่างกรณีนี้ก็คือเขารับจริงๆ แต่สำหรับคนที่เคยรับเคยส่งกันก็มี ซึ่งน้องก็ไม่รู้จะทำยังไง ช่วยช่วยแนะนำเนาะคอมเมนต์ไว้หน่อยนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงกับบริการเก็บเงินปลายทาง เพราะว่าบางทีก็เห็นใจลูกค้าแต่ว่าเสียใจเวลาที่คนเขาจะเอฟต่อไปกันต่อองค์ที่สี่ค่ะพี่ อี พี ที่สามสิบสามค่ะ เป็นรูปสิงห์นะคะ ไปต่อเลยนะ อี พี ที่สามสิบสาม องค์ที่สี่ค่ะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่อันนี้ ด้านหลังค่ะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ อี พี ที่สามสิบสาม องค์ที่สี่ค่ะพี่ เป็นสิงห์แกะแบบนี้เลยนะคะไปกันต่อองค์ที่ห้าค่ะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ เป็นสีเหลืองทองอารามแบบนี้เลยนะคะพี่ หลวงปู่โต๊ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ หลวงปู่โตองค์นี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ น้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเนื้ออะไรนะคะ แต่ลักษณะคือเขาก็เก่าเดิมๆแบบนี้เลย ไปกันต่อองค์ที่หกนะคะ เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ อยู่ในกรอบนะพี่นะ ด้านหลังค่ะ เป็นหลวงพ่อกลวยค่ะ มียันด้านบนด้านล่างพิมพ์ชื่อว่าหลวงพ่อกลวยนะคะ ใส่กรอบไม่ถูกใจสามารถแกะกรอบออกได้นะพี่นะ ข้างหน้าเหมือนพระแหวกม่าน เพราะว่าเขามีม่านตรงนี้ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ องค์นี้องค์ที่หก อี พี ที่สามสิบสามค่ะ องค์ที่หก อี พี ที่สามสิบสามค่ะ ไปกันต่อองค์ที่เจ็ดนะคะ พี่เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ อี พี ที่สามสิบสาม องค์ที่เจ็ดนะคะพี่ น้องเป็นคนเปิดแต่พี่ๆเป็นคนปิดนะคะ ด้านหลังค่ะ ขนาดของเขาเนี่ยเท่ากับนี่เลย วัดให้ดูให้ดูหน้าใกล้ๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถทักมาขอรูปภาพรายละเอียดหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่แปดค่ะ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ รูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ เก่าๆมากเก่าจริงๆนะคะอันนี้ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ น้องเป็นคนเปิดแต่พี่ๆเป็นคนปิดนะคะ อันไหนที่ถ้าพี่รับหลายองค์เราสามารถคุยราคากันได้นะพี่นะ ด้านหลังค่ะ ตรงฐานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ มาแบบนี้เลย ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านบนค่ะ องค์ที่แปด อี พี ที่สามสิบสามนะคะพี่ องค์ที่แปด อี พี ที่สามสิบสามค่ะ องค์นี้ ไปกันต่อองค์ที่เก้าค่ะ องค์สุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ ได้ยินเสียงกระดิ่งไหมคะ อันนี้เหมือนมีเสียงกระดิ่ง เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้าง ฐานค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจและถูกใจนะคะ สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง แม่ค้าชื่อโบค่ะพี่ แม่ค้ามีตัวตนส่งของจริงตรงปกทุกองค์ทุกรูปไม่มีไม่มีจกตานะพี่นะ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับใครที่เคยซื้อขายกันรบกวนคอมเมนต์เป็นเครดิตให้หน่อยนะคะพี่ว่าน้องส่งของตรงปกส่งจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้นะคะฝากไว้ให้เลือกเลือกชมทั้งหมด เก้า องค์นะคะพี่สำหรับใครที่สนใจสามารถยกหูโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะคะ วันนี้กราบสวัสดีค่ะ